สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมแฟนๆคลับโรนัลโดเนี่ยต่างพากันเศร้าใจกันหมดเลยครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพใหม่ของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง แน่นอนนะครับผมโรนัลโดในตอนนี้เนี่ยยังคงฟอร์มอันแสนยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ แม้ว่าในครึ่งฤดูกาลแรกกับแมนยูเนี่ยอาจจะไปไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ถูกไหมลงให้กับแมนยูไปทั้งหมด 16 นัดยิงไปเพียง 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์เท่านั้นเอง แต่หลังจากการที่ย้ายมาในลีกซาอุเนี่ยนะครับผมกับทีมอัลนาเซอร์โรนัลโดก็เอาซะลีกซาอุเนี่ยตื่นตระหนกไปหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถล่มเละเลยนะครับโรนัลโดลงไป 7 นัดยิงไป 8 ประตูแอสซิสต์ไปอีก 2 ลูก ให้กับทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก แต่อันนี้เราก็ต้องยอมรับนั่นแหละนะครับว่าฟุตบอลในซาอุกับฟุตบอลในอังกฤษเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะนะครับผมเลเวลเนี่ยมันคนละเลเวลกัน แต่ถามว่ามันก็แบบไม่ได้จะต่างกันขนาดที่ว่าแบบโอ้โหความฟิตมันจะแบบไม่มีไม่ได้อะถูกไหมนักบอลในซาอุเขาก็ฟิตกันมากๆ แล้วก็มีนักบอลชื่อดังหลายคนอยู่ที่นั่นนะครับ อันนี้ยอมรับตรงๆว่าอาจจะสู้ลีกยุโรปไม่ได้ แต่มันก็อาจจะเป็นลีกรองลงมาที่ไม่ได้ต่ำจนขนาดที่ว่าแบบใครไปเตะก็ยิงกระจุยอะถูกไหมไม่อย่างนั้นเนี่ยนักเตะยุโรปที่ไปในลีกซาอุทุกคนคงยิงกัน 50 ลูกทั้งฤดูกาลแล้ว อันนี้มันก็ไม่ได้เรื่องง่ายๆอยู่ดี อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับโรนัลโดด้วย แต่ผมก็จะไม่เถียงเลยว่าอายุเนี่ยก็ทำร้ายโรนัลโดจริงๆนั่นแหละครับเขาก็ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว ถึงแม้ว่าเขาเองเนี่ยจะพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วนะครับผมในการที่จะรักษาความฟิตของตัวเองเอาไว้ให้ได้โรนัลโดเป็นหนึ่งในคนที่ขึ้นชื่อเรื่องวินัยที่สุดในโลกเลยถูกไหมครับไม่ได้แค่ในวงการฟุตบอลด้วยซ้ำแต่เป็นมนุษย์ที่มีวินัยมากที่สุดในโลกคนหนึ่งเลย ล่าสุดนี้เองเนี่ยจากภาพล่าสุดที่ทำให้แฟนๆใจสลายมันคือภาพอะไรอย่างนั้นเหรอครับมันคือภาพโรนัลโดที่โชว์ให้เห็นถึงผมของเขาที่เริ่มงอกไปบางส่วนแล้วนะครับถึงแม้ว่าโรนัลโดเนี่ยจะรักษาร่างกายให้ฟิตขนาดไหน แต่ตัวของเขาก็ไม่สามารถเอาชนะกาลเวลาได้ ณ ปัจจุบันนี้เองคริสเตียโนโรนัลโดก็อายุปาเข้าไป 38 ปีแล้วนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับนักบอลอายุ 20 อ่ะต่างกันตั้ง 18 ปี แทบจะคูณ 2 กันมาเลยถูกไหมแต่โรนัลโดก็ยังเล่นได้ก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆ แต่พอเห็นผมงอกกันมาเนี่ยแฟนๆหลายๆคนก็เริ่มทำใจแล้วเลยครับคือหลายๆคนจริงๆก็คงจะทำใจเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วล่ะว่าโรนัลโดเนี่ยเริ่มโรยลาลงจากช่วงที่เขาเก่งที่สุดแล้ว แต่ตอนเนี้ยพอมันเห็นผมงอกอ่ะแฟนๆหลายๆคนถึงกับพูดเลยว่าเนี่ยแหละเตรียมใจที่จะเห็นจุดจบของแข้งคนนี้แล้วนะครับผมแข้งที่สร้างรอยยิ้ม สร้างตำนานให้กับโลกใบนี้เอาไว้อย่างมากมาย ผมเองเนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึกใจสลายเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ต้องทำใจว่ามันก็เป็นธรรมชาติอยู่ดีนะครับผมก็หวังว่าโรนัลโดเองเนี่ยจะรักษาฟอร์มให้ดีไปได้เรื่อยๆ ไปแบบเอาถึงที่สุดอะคือมันจะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะอาจจะไปอายุที่ 42 43 แล้วค่อยเลิกก็ได้ เพราะเอาจริงๆนะตอนนี้โรนัลโด้ไม่มีอะไรให้ต้องชนะอีกต่อไปแล้วนะครับเขาชนะมาทุกอย่างเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถทำได้แล้วถูกไหมอาจจะขาดแค่ถ้วยบอลโลกนั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงความสำเร็จส่วนตัวจริงๆอ่ะมันไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าโรนัลโด้ไม่ใช่ยอดนักเตะของโลกใบนี้คือมันแบบมันไม่รู้จะต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไปแล้วถูกไหมทุกวันนี้ที่โรนัลโด้ยังเตะบอลอยู่เนี่ยก็คงเป็นเพราะ passion ของเขาเป็นเพราะความรักที่เขามีต่อกีฬาและความเป็นแบบอย่างที่เขาเนี่ยจะโชว์ให้เห็นว่าด้วยวินัยที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันทำให้มนุษย์คนหนึ่งไปได้ไกลขนาดไหนเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังต่อไปโรนัลโด้เองถ้าหากเรามาดูกัน stat ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับไหนๆก็จะมารำลึกถึงเขาแล้วหลังจากเห็นผมหงอกเนี่ยก็ขอยืด stat มาหน่อยแล้วกันนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนตัวของโรนัลโด้เองเนี่ยเล่นในระดับสโมสรมาทั้งหมด958นัดยิงไป709ลูกแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก225ครั้งนะครับผมถือได้ว่าเป็นสถิติในตำนานเลยว่าได้ถูกไหมนอกจากนี้เองเนี่ยหากเรามารวมในทีมชาติโรนัลโด้เล่นไปเกินพันนัดแล้วนะครับในเกมฟุตบอลระดับอาชีพถ้ารวมผลงานทีมชาติด้วยเนี่ยทีมชาติโรนัลโด้เล่นไปทั้งหมด196นัดยิงไป118ประตูแล้วก็แอสซิสต์อีก43ครั้งก็ทำให้ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยชนะบอลยูโรมาด้วยถูกไหมก็ขอสดุดีโรนัลโด้เอาไว้ตรงนี้เลยแต่การเห็นภาพก็บอกไว้แล้วว่าเห็นผมงอกเนี่ยเราก็ทำใจแล้วนะครับว่าจุดจบของตำนานเนี่ยมันใกล้จะมาถึงแล้วก็หวังว่าโรนัลโด้เนี่ยจะไปต่อได้นะเอาสิ่งทัก42 43เนี่ยก็ไม่มีใครกล้าจะว่าเขาแล้วเลยครับผมก็ถือได้ว่านี่แหละคือตำนานของโลกฟุตบอลอย่างแท้จริงใครเป็นแฟนคลับโรนัลโด้เนี่ยเมื่อเห็นภาพโรนัลโด้ผมงอกรู้สึกยังไงก็ลองมาคอมเมนต์คุยกับเรากันได้นะสำหรับผมนี่รู้สึกใจสลายสะเทือนใจเลยแหละเพราะผมโตมาเนี่ยก็คือโตมากับช่วงเวลาที่โรนัลโด้ได้แพรวๆแล้วอะแบบมันคือแบบตัวแทนแห่งฟุตบอลสำหรับตัวผมเองเลยนะแบบผมเล่นฟุตบอลก็เพราะโรนัลโด้ผมรักฟุตบอลก็เพราะโรนัลโด้ในวันนี้เขาใกล้ที่จะถึงจุดจบแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกออกมาเลยยังไงนะทุกคนคือเขาเป็นไอดอลที่แบบสุดยอดมากๆในชีวิตผมคนหนึ่งอ่ะก็เลยแบบมาทำคลิปนี้คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนอกจากภาพโรนัลโดผมงอกนะครับแต่สำหรับผมเองอ่ะคลิปนี้แม่งมีความหมายมากๆเลยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ